นาโมตัสสะภะคะวะโต กายรัตนายามานีนุปร r a สีสาหาสุทัตมะพุทโธธรรมโมสังโฆยะถาทพุทธมูนาพุทธาบูชาธรรมะบูชาสังฆะบูชาหาบีทานังวรังกันทังสีวริตามหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาติโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธาธรรมะสังฆปูเชนินาโมพุทธายะราพุทธายะตนะยานมานีนปารา สีสาหาชาสุธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะถาพุทโณพุทธาบูชาธรรมะบูชาสังฆาบูชาหากีทานังวารังคันธงสีวรีธรรมเถรังอาหังวันธามิทุระโตอาหังวันธามิทาจุโย อาหังวันธามิสัพปสพุทธาธรรมะสังฆาปเชมินะโมพุทธายะพระพุทธายะตนะยานมานีนพรัตศีสาหัสสุตธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาหากทีทานังวารังกันธังมศวรีกมหาเถรังอาหังวันธามิทุระโตอาหังวันธามิทาตุโยอาหังวันธามิสัพปโสพุทธธรรมะสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรยตนะยานมณีนพรัตน์สีสาหัสสาสุตธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะถาพุทโณพุทธบูชาธรรมะบูชาสังฆะบูชาอาคีทานังวรังกันตัง สีวริกามหาเถรงอาหังวันธามิทุระโตอาหังวันธามิทาตโยอาหังวันธามิสัปพปโสพุทธะธรรม,มะสังฆาปเชมินาโมพุทธายะราพุทธไตรยตนะยาน มานีนพรัตตสีสาหาสุตธรรมะพุทโธธรรมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมะบูชาสังฆบูชาหากขีทานังวรังคันธงสีวลีธรรมะเถรังอะหังวันทามิทุระโต อาหังว ah ah ันทามิอาตุโยอาหังวันทามิสัพปโสพุทธะธรรมะสังฆปูเชนินโมพุทธายะพระพุทธไตรตนะนัยานมณีนปรัตศีสาหัสสุตัมาพุทโธธรรมโมสังโฆ ยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาหากีทานังวรังคันธังสีวริคามหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมะสังฆูเจมินโมพุทธายะพระพุทธไายัตนะยานมานีนปรัตศีสาหัสสุธรรมนาพุทโธธมโมสังโฆยะถาพุทโณ พูทาบูชาธรรมะบูชาสังฆบูชาหากทีทานังวารังคันธังสีวร ah ีธรมหาเถรงหาหังวันทามิทุระโตหาหังวันทามิทาตุโยหาหังวันทามิสัพโสพูทธาธรรมะสังฆภูเชนิ นะโมุพุทธายะพระพุทธไตรัตนะยานมณีนพรัตสีสาหัสสุธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมะบูชาสังฆบูชาหาคีทานังวรังกันทัง สีวรีกรหมเถรงอาหังวันทามิทุรโตอาหังวันทามิอาตุโยอาหังวันทามิสัพะโสพุทธะธัมมะสังฆาปเชมินาโมพุทธายะราพุทธไตรยตนะนยานมานีนปรัต สีสาหาสุธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะธาพุทโมนะพุทธาบูชาธรรมนาบูชาสังฆาบูชาหากขีทานังวารังกันทังสีวะริกมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทานิทาตุโย อาหวันทามิสัพโสุทธาธัมมะสังฆาปูเชมินาโมพุทธายะพระพุทธไตรยตนะยานมานีนปรัตติสีสาหัสาสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาหากทีทานังวารังกันธังศวรีกรรมหาเถรังอาหังวันทามิธุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพปโสพุทธธรรมะสังฆปูเชมิ นาโมพุทธายะพระพุทธไตรยตนะยานมานีนพรัตต์สีสาหาชาสุธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธะบูชาธรรมะบูชาสังฆะบูชาอาคีทานังวรังกันทัง ีวริกามหาเถรงอาหังวันธามิทุระโตอาหังวันธามิทาตโยอาหังวันธามิสัพโสพุทธะธรรมะสังฆาปูเชนินโมพุทธายะพระพุทธไตรยตนะนยานมานีนปรัต สีสาหาชาสุธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะถาพุทโะพุทธาบูชาธรรมะบูชาสังฆบูชาหากีทานังวรังคันธังสีวริกมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันธามิสัพปโสพุทธะธรรมะสังฆาปูชเณรินามุพุทธายะพระพุทธไตรยตนะยานมานีนพรัตสีสาหัสสุธรรมะพุทโธธรรมโมสังโฆยะถาพุทโนณ พุทธบูชาธรรมะบูชาสังฆบูชาหากทีทานังวารังคันธ ah ังศีวร ah ิคมหาเถรังหาหังวันทามิทุรโตหาหังวันทานิทาตุโยหาหังวันทามิสัพปโสุูธาธรรมะสังฆบูเชนิ นาโมพุทธายะพระพุทธไตรยตนะยานมานีนปรัตสีสาหาชาสุธรรมพุทโธธรรมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมะบูชาสังฆบูชาอาคีทานังวารังกันทัง ีวรีกมหาเถรงอาหังวันธามิทุระโตอาหังวันธามิทาุโยอาหังวันธามิสัพโสุทธะธรรมะสังฆปูเชมินาโมพุทธายะราพุทธะไตรยตนะยานมานีนปรัต สีสาหาสุธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธาบูชาธรรมะบูชาสังฆบูชาหากขีทานังวารังกันทังสีวะรธกมหาเถรังอาหังวันทานิทุระโตอาหังวันทานิทาตุโย อาหังวันธามิสัพปโสพุทธะธรรมะสังฆปูเชมินาโมพุทธายะราพุทธไตรยตนะยานมานีนพรัตต์สีสาหาสาสุธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะถาพุทโนณ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาหากทานานวารังกันทังศีวร ah ีกมหาเถรังอาหังว ah ันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพปโสพุทธธรรมสังฆปูเชนิ นาโมกุทธายะพระพุทธไตรยตนะนัยานมณีนปรัตนสีสาหาสุธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมะบูชาสังฆบูชาอาคีทานังวารังกันทัง สีวริกามหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพโสพุทธะธรรมะสังฆาปูเชมินาโมพุทายพระพุทธไตรยตนะยานมานีนปรัต สีสาหาชาสุธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธาบูชาธรรมะบูชาสังฆาบูชาหากทีทานังวรังคันธังสีวริธรรมะหาเถรงอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันธามิสัพปโสพุทธะธรรมะสังฆาปูเชมินาโมพุทธายะพระพุทธไตรยตนะยานมานีนพรัตติสีสาหาสาสุธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมะบูชาสังฆบูชาหากทีทานังวรังคันธ ah ังศีวร ah ิคมหาเถรังอาหังวันทามิธุระโตอาหังวันทานิทาตโยอาหังวันทามิสัพปโสพุทธธรรมะสังฆปูเชนิ นาโมกุทายะราพุทธาไตรยตระนัยานีนปรัตนศีสาหัสสุธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธาบูชาธรรมะบูชาสังฆบูชาอาคีทาหนังวรังกันทัง สีวริกามหาเถรงอาหังวันธามิทุระโตอาหังวันธามิทาุโยอาหังวันธามิสัพปโสพุทธะธรรมะสังฆปูเชมินาโมพุทธายะราพุทธะไตรยตนะยานมานีนปรัต สีสาหาสุธรรมะพุทโธธรรมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธาบูชาธรรมะบูชาสังฆาบูชาหากีทานังวารังกันทังสีวารีตมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโย อาหารทามีสัพปโสโพธะธรรมะสังฆาอุเชนิเอาแปรกำหนดไปทั้งสามแดนโลกาธาตุกำหนดไปที่บิดามารดารโมูยิทั้งหลายผู้มีก็คุณผู้ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันเจ้ากรรมในเวนนะสัเพเ พุทธาสัพเพธรรมาสัพเพสังฆาภาลปัตาปเจกานณจะยังพลังอาลาหันตานัญจะเอเจนารักขังปันธานิสัพพโสสัพเพพุทธาสัพเพธรรมาสัพเพสังฆา พาลัพปตาปเจกานันจัยังพลังอาลันตานันจะเอเจนารักขังปันธานิสัพโสสัพเพภูธาสัพเพธรรมาสัพเพสังกาพาลัพปตาปเจกานันจัยยังพลัง อาลาหันตานานจาเทเจนารักขังปันธามิสัพปโสุทธังอธิฐานิธรรมังอธิฐานิสังฆังอธิฐานิ स